สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Grand Land
คือสถานที่อะไรคะเนี่ย
หนูอะเห็นในไอจีแล้วหนูส่งไปให้ป๊า แล้วมันพอดีป๊าจะพามันพอดีเลย
เออ
มันคือ
มันคือตู้คีบที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล มีตู้คีบเยอะที่สุดในจักรวาลแล้วขอบอกที่สำคัญอะเปิดถึงตีสอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ
โอ้เวลานี้กูมาตีหนึ่งอ่ะ
จักรวาล ไม่
ตลกอันนี้มันเพิ่งหนึ่งทุ่ม
ทำไมมาดึกขนาดเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว จักรวาลจริงเหรอ
เขาเขาเขียนอย่างนี้
เออเออ
แล้วดูขอบอกว่าไม่ได้มีแค่ตุ๊กตา
เฮ้ย
มาม่าคงมาม่าครับ
เออเออใช่ใช่มีน้ำมันด้วย
นู่นนี่นั่น
เดี๋ยว มาม่าคง
นั่นแหละลูกศิษย์แม่มาเขาคิดได้
ยักษ์
เฮ้ยเฮ้ย ใหญ่มาก เจ๋งมากเลยอ่ะ
โอ้โหตาไม่ถึง
เฮ้ยวินนี่แต่พูตัวยักษ์หนูอยากได้เฮ้ยเขาลงนี้
เฮ้ยโรงนี้
เบาเบาเบาๆ เดี๋ยวเขาเสียสมาธิ
โรงนี้ดูนี่
ถ้าเกิดวันนี้หนูไม่ได้อันนี้กลับบ้านหนูจะไม่ยอมกลับเชื่อใช่ไหม
บ้าไปแล้ว
หนูพูดจริงๆ ถ้าวันนี้หนูไม่ได้กลับบ้านหนูจะไม่ยอมกลับ
บ้าไม่ได้กลับบ้านแน่วันนี้ นี่หนีบคนได้เลยเนี่ย
ใช่ไหมใหญ่มากหนีพ้นได้เลยอะ
จะคิดทำไมล่ะ
จะกินทำไม
ลุ้นลุ้นไปแลกไปแลกเหรียญกัน
คุณลูกมียักษ์อะพิมพ์จะได้ไหม
ใช่หนูจำคนเรามีนี่แหละไปแลกเหรียญกัน
พี่พี่เขารู้จัก
ตัวเล็ก
อ๋อขอบคุณค่ะ
รอ ไอ้พี่เขาบอกทำตัวตัวเล็กอย่างนี้
<laughs> ต้องต้องอันนี้ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะเออมีสมาชิกหรือยังคะ
ไม่เคยมีค่ะเพิ่งเคยมา
ถ้าสมัครสมาชิกจะได้รับฟรีห้าเหรียญค่ะแล้ว
เอาแม่
อ่า
ก็จะมีสะสมแต้ม
ออก
สมัครฟรีเหรอคะ
เรื่อยๆใช่ค่ะแค่ add ไลน์ค่ะ
อ่าโอเคเหรอคะ
ตุ๊กตาหน้าคนด้วย
ใช่ไหม อย่างนี้เนาะ
ไม่รู้เฮ้ยมีปืนฉีดน้ำด้วยเห็นไหมบอกแล้วมีทุกอย่างเลยเฮ้ยหนูอยากได้ไอ้นี้หนูอยากได้ไอ้นี้ปืนฉีด
กดแลกโทเค็นได้เลยค่ะ
bubble ว่าทำไมเขาคีบยากอะ
คลิปยากแบบเนี้ย
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะกระดูกหมา
ไม่รู้
ศูนย์แปดสามแปด
อ๋อที่ใส่โทรศัพท์กันน้ำ
ยากไหม
ต้องเอาแล้วแหละ
อ่าโอเคแล้วก็ปิดเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็กดแลกคะแนน
อันนี้หลักเขาว่า
เอาวันนี้ไปเลย
ได้เลยค่ะ
ว่า <laughs> เราคิดได้เยอะสรุปเออพี่คะ
แล้วก็
หนูได้อยู่แค่นี้ค่ะ
กดใส่ไปห้าร้อยคะแนน
แม่แรกเท่าไหร่
ห้าร้อยอ่ะก็ป๋าบอกป๋าทำมืออย่างงี้หรือห้าบาท
ห้าร้อย
ห้าร้อยโอเคอ่าเรียบร้อยแล้วนะ
ห้าร้อยถึงแล้ว หนูกับแม่คนละห้าร้อยคนละตะกร้าไปเลยดูสิใครได้เยอะกว่ากัน
คนละสอง
ขอบคุณนะคะขอให้สนุกกับแกนแลนด์ค่ะ
คนละสองร้อยห้าสิบ
อ๋องั้นงั้นต้องขอตะกร้าเปล่าอันนึงได้ไหมหรือว่า
ค่ะ
ได้
อ้าวนึกว่าคนละห้าร้อย
คนละสองร้อยห้าสิบ
อ้าวแต่ว่ามันมีเหรียญให้เพิ่มตอนที่แม่
อ๋อ
เออ
สมัครสมาชิกห้าเหรียญน่ะ
หนูเอา
อันนี้มัน อันนี้มันเหรียญละสิบบาทเหรอใช่ไหมอันนี้คือเหรียญละสิบบาทเหรออ๋อ
ประมาณ อ่านับไปเลยแม่
หนึ่งสองสามสี่
เอามามา battle ไหมเอาไหม
ได้ค่ะ
ห้าหก
แม่แม่มั่นใจไหม
ไม่มั่นเจ็ดแปดเก้าสิบมั่นใจมากถึงขั้นกล้าคิดกล้าแบบลากตะกร้าไปเลยเหรอ
เออ เอาเอาเอาใหญ่เลยเอาได้ก่อน มาด้วยกันมาด้วยกัน
ไม่รู้เอาไปด้วยกัน
อ่ะเล็กๆก่อนไหมทดสอบทดสอบฝีมือ
อ่ะไปดูพิมพ์หน่อย
เสื้อหนูบอกแล้วมีทุกอย่างเลย
เสื้อสงกรานต์เหรอน่ารัก
เอา
มีอันนี้น่ารักมาก
เฮ้ยเอานี้อ่ะตุ๊กตาหมี เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่พิมพ์อันนี้น่ารักมากพิมพ์
เฮ้ยอันนี้
เฮ้ยไม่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 อันนี้น่ารักกว่าหน้าตาดีหน้าตา
หน้าตาหน้าตาดีมากอันนี้หน้าตาดี
เออดี
ดี
มาก
ดีดีเอาเลยเลย
อุ้ยสนุกปี้ สนุกปี้ ใช่ไหม
เหรียญเดียว
เอาเหรียญเดียว
มีทริคไหมครับทริค
อุ้ย ทริคอะไรล่ะไม่มีอะไรเลย น่ารักมากเอาตัวที่กระโปรงบานเนี่ยเหรอลูก
ค่ะ
เฮ้ยนี่มันหยิบมั่วๆป่ะ
ได้ หาเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวยศพอให้แม่บ้างมา
มันจะได้หรือเปล่าอ่ะ
ลูกพี่มันเกลี้ยงๆมันไม่มีเสื้ออะไรตรงเนี้ย
นั่นน่ะดี แม่เรียนก็ไม่ค่อยจะเป็น ฮะ ติดหัวติดหัว
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะไม่ใกล้เคียงแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ขนมให้เจียวดิ
ไหน นี่มีขนมอันนี้มีอันนี้เอาแม่เล่นๆเอาไหม
มันมันเกี้ยงเกี้ยงมันน่าจะยากอะลูกมันเหมือนแบบมันน่าจะ
มันหนีบยากนะ
นั่นน่ะสิไม่เอาดีกว่า
ยาก
เฮ้ยนี่หมีอันเนี้ยไม่เอาอันใหญ่เลยไหมหนูจะ
เดี๋ยวไม่รู้จักเหรอ
เรียนรักคุมะไง
ชื่ออะไรนะอ๋อลีลาคุมาจำชื่อไม่ได้
อันนี้อะไร
อันนี้กล่องจุ่ม กล่องจุ่ม
น่าจะคีบยากเป็นกองๆอ่ะไม่เอาดีกว่านะอุ้ยเวนเจอร์หน้ากาก
อุ้ย หน้ากาก โอ้โหจิ๋ว
ขนมใหญ่มาก
ลองดูไหม
เฮ้ยหาเดียวไหม
ขนม
แม่มาแม่
อันนี้เหรอแม่ไม่กินนะแม่ไม่กินขนมอันนี้เอา
เออแม่เร็ว
ไม่เอาไม่เอา
ขนมอื่นได้ไหม
เฮ้ยมีมาขายมอลลี่ด้วยค่ะไม่ใช่ขายมีขายมั้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อคีบเราให้มันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวไหนได้อะไร
เขาบอกว่า
ครบหนึ่งร้อยลูกแลกกับตุ๊กตาตู้ยักษ์หนึ่งตัวได้ทำไม
โอ้หนีบทีได้กี่ลูกมันยาก
ครบลูกตู้คีบปิงปองมันต้องคีบปิงปองเข้ามาในนี้
ไม่ถ้าหนูคิดแบบนี้หนูต้องจริงจังกับมันมากที่จะเยอะๆไงเดี๋ยวเอานะต้อง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินไปก่อนมีน้ำดูดูรอบๆก่อนดูรอบๆว่ามีอะไรบ้าง
มีน้ำด้วย เดี๋ยวอันนี้มีคนอยากได้ไหม
น้ำมัน
อันนี้อะไรน้ำมัน
ไข่
ไข่
ไม่ได้หรอกมันมันมัน ไม่มีที่ไข่เหรออ๋อข้างในเนี่ยเป็นกล่องเปล่าไปได้ไข่มั้งใช่ไหม
ให้มาเป็นไข่อ่ะ
คีบแรกไข่ใช่ใช่ใช่
เออใช่เพราะว่าไม่งั้นมันน่าจะแตกหมดนะ
ห้าเหรียญแน่
โอ้โหแล้วมันจะ
จัดไป
นี่นะตัวนี้นะอยู่บนสุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาที่คีบอะยัดในเสื้อเขานะเข้าใจไหม
มันจะได้เหรอป่า
โหพูดเหมือนง่ายอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
พร้อม โหมันเล็งยากเพราะมันอยู่สูงอ่ะ
เอาเล็งสิเล็ง เล็งดีๆ
เฮ้ยเบี้ยวมากเลย
ไม่โดนอะไรเลยโอ้โห
ไม่โดนเลยนะเด็กจิ๋ว
ไม่โดนอะไรเลย บอกแล้วให้ไปฝึกซ้อมฝีมือที่อื่นก่อนอย่าเพิ่ง อ๋อมันมีไอ้นี่ให้ดูด้วยอ่ะ
อ้าว อ๋ออ๋อ
มีให้ดูด้วย
คอยที่คอยที่จิ๋ว
มันมีให้ดูด้วย
โอ้เอ้ยมีเป้าให้ดู
มันมีให้ดูด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยใช่ไหม
อ๋อ
เพิ่งเห็นไหมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน โอ้ย
อ๋อดูเล็งเป้าเล็งเป้า
เล็ง target ขึ้นหน่อยไหมเออ
นั่นแหละ นั่นแหละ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 
โอ้ยโอ้ยโดนหน้าแม่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ขา เกือบแล้วพิมพ์เกือบแล้วมันหงายแล้วมัน
พอแล้วไปไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วมันขึ้นมาเยอะแล้วเดี๋ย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 ว
หงายแล้ว
เอาเลยเหรอ
มันบ้าไปแล้ว
โอ้ทะลุมากเลยอ่ะ เอ๊ะมันต้องติดหัวหรือเปล่าถึงจะได้
เมื่อกี้มันคีบตัวติดด้านเลยนะ มันต้องจังหวะขาแข็งป่ะ
ขาแข็งอ่ะจิ๋วบอกที่นี่ขาแข็งอ่ะเงินหนูจะหมดแล้วเด็กจิ๋ว
เออเงินหมดแล้วนะแม่ยังไม่คีบเลยเลยเนี่ย
ไม่นะมันจะติดคอไหม ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ติดหัวไม่ได้ ไม่ได้เลยติดหัวมัน
โอ๊ ย
แม่ลองอ่ะแม่ลองมา
พอเหอะ แม่อ๋อ
แม่แม่คิมโคโรมิให้หนูหน่อยเร็วเร็วเร็วลองดูลองดูลองดู
แล้วแม่ต้องใช้เงินแม่เหรอ
ใช่ใช่ เล็งดีๆนะแม่เล็งหัวเล็งหัวเร็วๆแม่
มายัง นี่เหรอ
แค่นิดนึงแค่นิดนึง
ลงสิเอาทำไมอ่ะ
เร็ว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 มันหมดเวลา
โอ๊ย ไม่ได้ติดมันติดตัวอื่นมันติดตัวอื่น
โอ้มันไปติดไอ้เนี่ย
เฮ้ย มันติดตัวอื่นติดตัวอื่นหมดเลย
ไม่ได้จิ๋วไปติดตัวอื่นไปเหอะเปลี่ยนตู้
ไปไปเปลี่ยนตู้
จิ๋วยอมตะกร้ามาเพื่อ
แล้ว เธอจะเอาตะกร้ามาทำไมเอาไปคืนเขาเกะกะขี้เกียจลาก
ไอ้นี่มาได้ชัวร์
เฮ้ย ไอ้นี่อะไรนะชื่ออะไรนะ
มันต้องหนูเคยเล่นกับเพื่อนที่ห้างเซนล่าแล้วมันต้องกดลงไปให้มันปล่อยลงมาซึ่งยากมาก
จริงเหรอ
อ๋อกดที่หนีบ
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะลากทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่จิ๋วรู้จักไหมตัวนี้
ใครอะนาจา
นาจา
นาจาไง
นี่มีตัวนี้ด้วย
เบบี้ทรี
เฮ้ยวันนี้ถ้าหนูไม่ได้นี้หนูร้องไห้จริงๆนะหนูจะกลับไปเอาตัวนี้
พิมพ์จะบ้าเหรอไม่ได้หรอกตำแหน่งมันไม่ได
ไม่ดูจังหวะมันไม่ได้อ่ะ
้
ดูตำแหน่งมันไม่ได้จิ๋ว
ตำแหน่งมันไม่ได้แล้วนี่ตรงนี้ก็มีคุโรมิ
ไหนไหนคะ
เอารถเข็นไปเก็บเมื่อ
โอ้ย
ตัวจิ๋ว
โอ้ยขนมเยอะมากเลยดิ
อันนี้เล่นยังไงนะ คือหมุนหมุนหมุนแล้วจิ้มเหรอ
เฮ้ยจิ๋วเขาคิดอะไรครับคุณแม่ดูดิ
เอาไปคีบแล้วเหรอเอาแล้วใช้มือเดียวแบบไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ
เอาจริง
แล้วทำไมหัวมันเอียงเอียงอย่างนั้นน่ะ
เออ
ว้าย
เดี๋ยวนี่รีบอะไรอ่ะ
ไม่มีดิบลม
กับ
เดี๋ยวแม่ยังไม่รีบเลยเหรอแม่
เดี๋ยวแม่แบบแม่อยากเล่นอันเนี้ยอยากเล่นเหรออันเนี้ย
เฮ้ยเอานี้เอานี้
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำหมี่เนยอ่ะเหรอ
เอามันคือน้ำมีเนยเหรอคะ
มันเป็นเขาพินแลคโตแต่มันเป็นรูปหมี่เนยแล้วแม่หัวมันเอียงทุกอันเลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยพิมพ์อ่ะเล็งตั้งกว่าเนี่ย ฮะ ได้ไหม รู้ทำอะไรอ่ะ
เทคนิคเทคนิค
ไม่เอาแล้ว ทำไมหนูไม่ได้
ดูแล้วมัน
เดี๋ยวให้แม่บ้างให้
อะไรเลยอ่ะ
เอานี่นี่
แม่บ้าง
เฮ้ยอันนี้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  หนูจะพิกเลตกลับบ้านคอยดู
ไหน บ้า
โอ้พี่เรนหนูไม่ชอบนะ
มันต้องทำยังไงมันต้องทำยังไงเนี้ย
มันต้องตัดเชือกแล้วประตูมันจะเด้งเปิดออกมาหรือเปล่า หนูเคยเห็นคลิปฝรั่งอ่ะ
ไม่มีทางได้หรอกลูก
มันต้องกี่คอยอะคะ
มันบอกเท่าไหร่ ไหนตัดยังไงอะลูก
มีเวลาด้วยห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ฮะ ไหนอะเล่นยัง
หมดเวลาไปแล้วเนี่ย
ไหนไม่เห็นเล่นอะไรเลยอะ
มันคือเล่นไปแล้วไม่เล่นยังไงอะคะ
เอ้า
มันใช้แค่หนึ่งเหรียญ
มันกดยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ทำไงพิมพ์ พอมันจึกจึกจึกเราเราก็กดใช่ป่ะ
หยอดหยอด ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องกด
อ่าอ่า
นี่เป็นอะไรคะ
มันเป็นพวกอาร์ตทอย โอ้
เห็นไหมมันยาก มันต้องกลางเป๊ะเลย
อีกทีได้ไหม
อันนี้ว่า
ไปถามพี่เขาไปถามพี่เขา
ถามถามหน่อยได้ยังไง
อีกทีได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยว แม่จะได้แล้วเดี๋ยว
ไม่ได้
อ้าวโห โอ้ขอโทษขอโทษ
ยากยากยากเนี้ย
กดค้างค่ะ พอใกล้ถึงแล้วลูกค้าปล่อย
กดค้าง
อ๋อ ต้องกดค้าง
เมื่อกี้พี่หยอดไปเหรียญแล้วยังไม่กด หยอดครบแล้วกดเลยใช่ไหม
กดค้าง
กดค้าง
เร่งตัดตัด
อ๋อยอ๋อมันเร็วมากเอาไหมเอาไหมโอเคโอเคหนูจะมาเสียกับวันนี้นี่แหละ
เอ อ หมดเนี้ยแหละหมดไม่ได้เอาเร็ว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  กดค้าง
เออจะอยู่ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดเร็ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่ซื้อให้ดีกว่าไหม
เฮ้ย หนูลอนเกินเอาไหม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 
หมดแล้วเนี่ยแม่ไม่ให้นะของแม่
No way
นิดเดียวนิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเชื่อสิมันยากมันยาก
ๆยากเหรอ
No
เอาว่าอันนี้ดูจะง่ายกว่าอีกจิ๋วอ่ะ
ใช่
ให้เราลองไหม
จิ๋วลองไหม อันนี้กี่เหรียญ
เหรียญเดียว
โอ๊ย
แม่ว่าเขาตั้งไว้ใช่ไหม ว่าอันนี้ตัดทิ้งนะ
เหลือสองเหรียญ
ผมนู้นนะ
ก็ดูดิหยอดเอาหยอดเอาหยอดเอา
เดี๋ยวถามหน่อยตะกร้ามาเพื่อ เอาไปเก็บไหม
เอาตะกร้าไปเก็บเลยเนี่ยเกะกะนู่นตะกร้าอยู่ตรงนู้น
ขออีกสองรอบแล้วกันนะนี้
ไม่ได้หรอกพิมพ์ดูมัน ดื้อไม่มีทางอ่ะไม่ได้หรอก
โอ๊ย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ไม่ได้หรอก
ไม่หนูเพิ่งเห็นคลิปฝรั่งเขาเล่นได้อ่ะ
ฝรั่ง
เฮ้ยมันสะเทือนเชือกแล้วนะ
อืมไปหมด
หมดนะ
ไม่ของเด็กจิ๋วหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเดียวเลยแม่เดินดูก่อนได้ไหม
ยังไม่ทันได้อะไรเลย
แค่แบบชามากไปฝั่งนี้พี่ดู
ไม่ช่วยช่วยเอาตะกร้าไปเก็บด้วยเกะกะขี้เกียจลาก
นี่มาฝั่งนี้มา
อันนี้ขนม พี่มันไปเล่นไอ้อันนั้นเอาหูหมดไปเยอะเลยเนาะไอ้ตัดตัดอ่ะ
นี่อะไร
อันนี้ไม่รู้ไอ้ของเล่นมั้ง ของเล่นต่าง
ลาเขารวยตายเลยแหละ
รวยจริงหนู
ๆอันนี้กระติกน้ำ
เฮ้ยมีไฮเตอร์ด้วย
เอออันนี้ไฮเตอร์แชมพูยาสระผมโอโม่
เนสเล่ ดู
แป้งปิกลี่ฮีท
<laughs>
เป็ดเลยแล้วก็จะมาเล่นเลยคุณแม่
เป็ด
เฮ้ยหนูเล่นอันนี้เฮ้ยไม่ลืมหนูหมดแล้วอ่ะ
เอ้า
หนูไปซื้อเอาก็ได้ไม่เอาไปซื้อมา
เออไปซื้อปลากาโตะอ่ะ
เออ
หรือว่ามันคีบง่ายอ่ะพวกเนี้ย
ใช่ใช่มีผ้าอนามัยด้วยอ่ะ เอาจริงเรา
เอ้ยมีผ้าอนามัยด้วยอ่ะ
เรามาที่นี่ตัวเปล่าได้เลยนะเขามีขายทุกอย่าง
จิ๋ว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 
วิคุโรมิ <laughs> เธอหยอดอันนั้นไปหมดแล้ว
แม่กดให้หนูหน่อยนะสิบบาทเองปกติในเซเว่นมันแพงกว่าสิบบาท
ก็ซื้อเซเว่นเอาสิ
เออก็ไปซื้อแว่นดิ
นะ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 
มันไม่ตื่นเต้นเหรอ
ว่าแล้วว่าทำไมมันหมด <laughs> ที่เซเว่นนะคะเอามาอยู่ในตู้คีบหมดแล้วแม่
ทำไม
อันเอารถอะไรอ่ะ
เอา อันนี้อันนี้อันนี้แม่แม่แม่แค่ปัดปัดปัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกรถเลยเหรอ
มันจะได้เหรอ
ใส่เข้าไปเลยค่ะเชื่อหนูแม่แค่อันนี้นะแม่ดูอันนี้อ๋อจะมันสุดแล้วไม่ได้ อันนี้อ่ะนู้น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  ทำไม่ใช่สิอันนี้สิ
อันไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
อยู่เรื่องมั่วซั่ว
สีเขียวอ่ะ
เนี่ยเหรอ เอาสีนี้แล้วกันอันเนี้ยเนี่ยเขียวบนเนี้ยอันเนี้ยบนภูเขาเนี่ย อ่ะ
โหแม่
แม่จะอะไรเนี่ยไม่เห็นตัวอะไร
สีเขียว
อะไรอ่ะ
เออมันยากนะเคี่ยวไม่เป็น
หนูว่าเขาตั้งใจตั้งให้มันเอียงใช่ไหมแล้วพอเราแบบดูหลายๆรอบเราจะได้แบบจับจังหวะแล้วเขาก็จะเสียเงินเยอะกว่าปกติไง
เหรอ
มี Pringles ด้วย
เฮ้ยหมดกลบ
มือกรุบ
อุ้ยมันเป็นแบบเผ็ดเกิน อ๋อมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยแม่ แม่กดให้หน่อยได้ไหม
อะไรอีกอันเนี้ย
มัชเมลโล่หนูห่อแบบมิกมิกรสรสรวมนะนะขอร้องขอร้อง
มันจะไปคีบได้ยังไง
มันคีบได้ให้หนู
ให้ป๋าบ้างนะ
ให้หนู
อ่ะให้ป๋าบ้างป๋ายังไม่เคยคีบ
ป้าหนูเอาห่อแบบรสรวมนะไม่เอาห่อช็อกโกแลตล้วนนะคะ
ป๋าเล่นเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็นเกิดมาไม่เคย
รสรวมคือข้าง
ไม่
คีบเลย
ในนะ
คีหยอดแล้วเธอต้องโยกอันนี้ไปให้นั่นแล้วพอเธอจะพอโอเคแล้วเธอก็กดไอ้ตุ่มนี้ ไหน
เดี๋ยวอะไรนะ
อันนู้นอันนู้นข้างในรสรวม
ไม่ได้หรอกมันสุดแล้วมันสุดแล้ว
ข้างในไม่ได้มันติด มันติดลูก
มันสุดแล้ว
อืมไม่เอา
เอาอันที่ได้
เนี่ยให้ไปปลายถุงเนี่ยตรงนี้มันยวบยวบเห็นปะ
ไม่ได้มันติดแล้ว
มันจะไปได้ยังไงอ่ะเอาอันนี้แหละที่อยู่ชิ้นนั่นแหละเอามาสักอันนึง
ไม่ได้เนี่ยต้องเอาตรงกลางๆนี่แหละ
ไม่ได้หรอก เฮ้ย
แม่แม่หนูขออีกหนึ่งเหรียญหนูขอคีบได้ไหม
เกือบได้ เอ้ยเกือบได้แล้วอ่ะ เฮ้ยป้าเกือบได้แล้วดูดิมันเดออกมาอย่างเงี้ยพิมพ์เอาให้ได้นะเว้ยตั้งสติตั้งสติสติอย่าแตกตั้งสติ เฮ้ย ไป ไปแล้ว ไม่อยู่ตรงนี้นะคลิปมาให้มันกระเด็นกลับมาตรงนี้ได้ด้วย
โบ
โอ้ยตายแล้วอ่ะ
มีอะไรไหมคะ
โดเรมอนโดเรมอนนี่
เฮ้ยลิโลสติช
อันนี้กาฟิล
กาฟิล หมูยอ
อันนี้ผ่านไปแล้วนี่ อันนี้เบบี้พีดูไปแล้ว
ไม่ไม่ใช่หมูนี่
อียอมเป็นอุ้ยอันนี้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม น่ารักดีอันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> ยาดม ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจีนอ่ะไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไอ้นี่ไงพาสคาลใช่ไหม
เฮ้ยพาสคาล
พาสคาล
อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นกิ้งก่าทั่วไปก็ได้ค่ะ
เบียร์ อ่าดูดิตรงนั้นมีอะไรอีก
แม่ไม่คิดเลยเลยอ่ะแม่
อุ้ย
เดี๋ยวยังดูก่อนสิว่าเอาตู้ไหนที่มันต้องเล็งก่อนไม่ใช่หยอดไปมั่ว
ไม่แม่เขารอยกให้หนู
ลอตโซ่ วิอันนี้น่ารักนะเป็นผลไม้อ่ะแต่ไม่รู้ไปทำอะไรเป็ด เอ่อ อันนี้น่ารักไหมพิมพ์
น่ารักอยู่ค่ะนี่ไงอันนี้น่ารัก
อันนี้เป็นหนอน เฟรนช์ฟราย
เอาแม่แม่ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตั้งสติดี
แม่ยังไม่คีบอะไรเลยอ่ะ
จะวนกลับมาที่ตู้อันนี้นะคะ
อันนี้น่ารักสุดแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะคีบตัวตุ๊กตากระโปรงบานให้พิมพ์นี่
แม่เอาไอ้ขาเสียบพวกนี้สร้อยอ่ะสร้อยมุกเห็นปะ
อุ้ยเขามีแบบขยับหมุนได้ด้วยนะ หมุนเนี่ยเนี่ย อ๋อมันต้องหยอดก่อนแล้วมันเงี้ยเราเห็นเขาหมุนให้ให้ตุ๊กตามันกิ๊กกิ๊กกิ๊กได้ด้วย
ฮะจริงเหรอ
จริงใช่ป่ะพิมพ์เห็นฮะ แล้วจะหมุนไหมหรือว่าไม่ต้องหมุน
ไม่ต้องหมุนก็ได้ค่ะ
ตรงไหม ได้
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยพิมพ์พิมพ์
มันมันอ่อนนะคะอ่อน
เออขาอ่อนได้แล้วอ่ะถ้าขาไม่ร่วงนะก็ได้
โหจะว่าไปเหรียญมาหมดเร็วเหมือนกันนะ หนูว่าคนน่าจะแบบแลกทีละห้าร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็แลกเยอะๆๆๆๆ
ใช่ เอาคุโรมิอ่ะได้ไหมว่าได้ไหม
มันติดไอเนี่ยข้างล่างเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ลองไปที่อื่นมีไหมคะ
มันติดใช่ไหม ที่อื่นเนาะ
เฮ้ยมันได้แค่สามสิบวิเอาเลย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 
เอาตัวนี้ไหมชินจัง
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่กลับมาไม่กลับมาคุณมีเลย
เอาคุโรมิสิ กลับมาอยู่กลับมาอยู่
ไม่ไม่ทันแล้วค่ะมันหมดเวลาแล้วสิบวิ
เอาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้แต่ละหมุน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 ติดเสื้อติดเสื้อเกี่ยวเสื้อขึ้นมา
ติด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  โหไม่ได้อะไรเลย
นานติดอันนี้ มันยากหรือว่าถ้าไอ้สเตลล่าสเตลล่าจะได้ไหมกีบคีบตูดมัน
ไม่ได้มันเลื่อนไปหมดเลย
หมีภูมีสิทธิ์เมื่อกี้คนเมื่อกี้เห็นไหม
เออหมีภูเอาไหม
ไม่ไม่อยากได้ไง
หมีภูมีสิทธิ์
หมีภูได้หนูอยากได้หนูอยากได้
ไม่อยากได้หมีภู อ่ะให้หนูคีบแล้วกัน
อ้าวไม่เอาแม่ขี้สิ
ไม่ยกให้ไม่ยกให้อ่ะ
อ่ะให้เด็กพี่ได้
เหลือสองอีกสามเหรียญละ เอาให้ได้นะ
ไอ้ไอ้ตุ่มมีภูตุ่มมีภู
มีผู้มีผู้มีผู้ตูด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 
ขึ้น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 ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย อ๋อ
เอาเหรอเอายัง มีผู้มีผู้ แขนแขน
เกี่ยวเสื้อเกี่ยวเสื้อเกี่ยวเสื้อ
ว้าว มันหนักมากอ่ะ เนอะมันหนัก อาร์ตทอยเหรอปะเป็นของที่เราอยากได้ไอ้กดๆอ่ะชอบมากเลย
เออปะปะ
ใช่ป่ะ
อืม
อ่ะลองดูก็ได้เอาไอ้โซนี่เอ็งเจิลนะอันละหนึ่งป่ะ
ซันนี่แองเจิล หนึ่งหนึ่ง
ไหนอะไม่เห็นหมุนเลย ไม่เห็นหมุนเลยอ่ะต้องกดก่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องสองเหรียญหรือเปล่าคะ
กดแช่ป่ะ
อ๋อส่งเหรียญเหรอ
ใช่ใช่สองเหรียญสองเหรียญ
ไม่ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แม่กดดีๆนะดีๆเฮ้ย
โหไม่ทันเกือบแล้วว่า ไม่ได้เอาให้ได้
อีกสองเหรียญสองเหรียญสุดท้ายของแม่
แล้วงั้นเนี่ยมันมันได้อีกทีนึงป่ะ เอาไม่ได้แล้ว
เฮ้ยได้หรือเปล่าทำไมมันหมุนอ่ะ
มันไม่ได้อะเออทำไมมันหมุนก็ไม่รู้อ่ะมันหมุนเล่นมั้ง
อ๋อไปไปไป เฮ้ย
เร็วไป เร็วไป เร็วอ่ะคนหลอกไปป่ะโอ้มาชม
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่แม่หนูลองหนูลอง
อ่ะอ่ะหนึ่งสองอ่ะไม่หยอดนะ
โอเค
เฮ้ยจิ๋วเล่นเกมอันนี้เก่งจำได้
เออ เฮ้ย
เตะ
ได้ ไหนอ่ะ
ไหน
ได้อ่ะ
บอกแล้วว่าเด็กจิ๋วเล่นเกมอันนี้เก่ง
อ๋อ
ใช่
ลูกนี้ให้หนูหยอดแต่แรก
ถึงได้บอกว่าอันเนี้ยมีสิทธิ์ถ้าเราเชื่อ
เอาไอ้สองร้อยเลยป้าลงทุนให้
เฮ้ยแบบนี้มันมี
อันเนี้ยซื้อที่สยามมาแปดร้อยห้าสิบ
ตอนนี้เองเจ้า เจ็ดโอ้
เดี๋ยวป้าลงทุนให้สองร้อยจิ๋วไป
โอเคปะ
ตามจัดไปสองร้อย
หนูบอกแล้วว่าถ้าหนูไม่
เย่นี่
เฮ้ยหนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ป้าจำได้ว่าเล่นเกมเป็นเนี่ยอะไรนะที่
ทนนะหนูเล่นเกมแบบนี้เก่ง
ไอ้ไหลๆใช่ไหม
ที่กับเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ที่กับเพื่อนชื่ออะไรนะ
อันนี้เลย
ฟุกหรือเปล่าจะดูว่าฟุกหรือเปล่า
เออฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวบอกด้วยว่าเอาตัวอะไร
ไม่ต้องไหม
อ๋อไม่ต้องเหรอ
ปล่อยให้กดโดน ขออยู่โดนไม่หนีบเปล่าแย่เลย
เออ
อ้าวทำไมมันหยุดหมุนวะ
ไม่รู้หนูหนูไอ้นี่ยังอ่านี่ไง
ยอมไม่หนีบเปล่านะจิ๋ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟุกแล้วล่ะ ฟุกแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่บอกให้เอาพวกอัน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวขนาดไหนไม่ได้
นี่นี่
ไม่ไรไม่ไรโตโต้โตโต้
Dating Demo อันนี้
เอาไปอะไรก็ได้เหอะแม่ฮะ
อะไรก็ได้อ่ะให้มันโดนเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
เริ่มไม่ได้แล้ว
อันนี้ฟุกใช่ไหม
โตเด็กเจียว
อันนี้ฟุกใช่ไหม
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
แม่มันจะมาเหมือนมันเลยไปนิดนึงจิ๋วให้มันช้านิดนึงช้านิดนึง
ใช่ เฮ้ย
ช้าไปนิดนึงหมดเลยจิ๋วขอ
เกือบได้แล้วว่า
เร็วนิดนึงเร็วนิดนึง
เร็วเกินอีก
ป๋า
เดี๋ยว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 
หมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
ช้าไป
รถสเกลแพนด้าแม่ไม่เอาแม่ไม่เอา
เอาตัวเลยไม่ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
เอานี้เอานี้
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
โอ๊ยนิดเดียว ไปเอาอันนั้นได้ไหมโซนี่ยังเซอร์ป่ะ
ต่อคุณแม่
แป๊บนึงหนูขอนี้นิดนึง
ไม่ได้หรอกอันเนี้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาอยากได้ให้ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีให้อีกเหรียญเดียวนะตู้เนี้ยให้อีกเหรียญเดียวนะตู้เนี้ย
หนูหมดกับไอ้นี่ไปเยอะมากเลย
ไม่ได้
เฮ้ยมันสะเทือนเชือกแล้วป้าเห็นไหม
เห็นแต่มัน
หนูอ่านก่อนอยู่ว่าเขียนว่าอะไรงงงง งงใช่ไหม
ไหน
เจเจ
งง นี่งง
เดี๋ยวแม่ขอเล่นบ้างนะ
ถ้าแม่ได้นี่สวยเลย
มันจะมีหมดเวลาป่ะ โอ้ไม่ได้
เอามาแบบแบบซันนี่เองเจอกัน
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ตัวยืนใช่ไหม
ซันนี่เองเจ้าตัวยืนเอาไหมคะ
เออลองดูก็ได้นะไม่ไม่เอาไม่เอาไม่น่ารัก
เอาตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้น
เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้เด็กจิ๋ว
เอาผลไม้นะเอาผลไม้นะ
ที่แท้ก็ฟุ้งนั่นเอง
เอาผลไม้นะเห็นป่ะมันจะมีผลไม้กับปลาดาวอ่ะเอาผลไม้
โอ้โห ไหนผลไม้ไม่มีผลไม้
อ้าวเมื่อกี้มีอ่ะมันมีคนเอาไปแล้วอ่ะดิอ่ะเอามาเหอะอะไรก็ได้
อย่าเอาไม้หนีบเปล่านะ
หนูฟุกแน่เลย
โมโหอะไรล่ะ
ไม่ได้ลงทุนให้เขามากเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ฟอนตก
ไปไป
ฟุ้งอ่ะ
เดี๋ยวมีคลิปอย่างอื่นมีคลิปอย่างอื่น
ทำไมไม่ได้อ่ะหนูฟุกจริงเหรอ
นี่ก่อนนี่นี่นี่รักนี่มันกระโดดได้มันไต่รางกระโดดได้
หนูฟุกจริงเหรอ
อะไรอ่ะนกเหรอ
ได้สามตัวเลย
ไม่ได้เลย โอ้ยมันสะเทือนมากเล
ก็เกือบเกือบนะ
ยโอ้แม่แม่ต้อง
ห่างไกลมากเลยอ่ะ
ทอดกินเหรอ
ไม่รู้
ตอนมันพุ่งลงมา ผิดทิศทางมาก
หมดยังเนี่ยเหรียญ
เจ็ดร้อยบาทวันนี้ได้ซอนนี้เองเจ้าหนึ่งอันเดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าได้ตัวอะไร
หมดแล้วชีวิตหนู
โอ้ยเกือบ
ดูแล้วมันต้องคีบให้ได้หัวเป๊ะเลยอะลาก่อน
ไป ไปลาก่อน
ไม่ลุ่งนะบ้านเราทำทางเนี้ยของพิมพ์นี่คือ